สวัสดีค่ะ วันนี้นุชฟอร์ไลฟ์สัญจรนะคะ เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตรงนี้เนี่ยทั้งภูเขาเลยนะคะ เขาทำข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องเจอเจ้าของแล้วต้องคุยกันหน่อยนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะข้าวโพดที่นี่เขาสวยมากๆนะคะ เราก็เดินทางมาที่นี่นะคะ ที่นี่คืออำเภอชนแดนนะคะ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของไร่ข้าวโพดเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่นิพานะคะ พี่นิพาช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อนิภาอินขันตีค่ะ เรียกพี่กบก็ได้
พี่กบนะคะ พี่กบทำไร่ข้าวโพดที่นี่นี่ที่ที่ไหนคะเนี่ย
เขาเรียกโป่งเจ็ดหัว
โป่งเจ็ดหัว
ใช่ค่ะ
อ่าตำบล
หรือตำบลพุทธบาท
ตำบลพุทธบาท อำเภอ
ชนแดน
จังหวัด
เพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์นะคะ ที่นี่เพชรบูรณ์นะคะ แล้วที่เรามาตอนนี้เนี่ยข้าวโพดของพี่กบด้านหลังที่มองเห็นเนี่ย พี่กบทำข้าวโพดกี่ไร่คะ
ทั้งหมดเนาะเกือบห้าสิบไร่อ่ะ
เกือบห้าสิบไร่
ตีซะห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่นะคะ แล้ว
กว่าๆอีกข้างบนอีกนะ
ข้างบนนี่อีก
ใช่
ยังนับไม่ถ้วนเลย เจ้าของยังนับไม่ถ้วนเลยว่ากี่ไร่นะคะแต่วันนี้ที่เรามาหาพี่กบ
เห็นนะไม่ใช่ ค่ะ
เพราะว่าทราบข่าวว่าพี่กบเนี่ยติดตามช่องนุชฟอร์ไลฟ์ Channel มาเป็นสิบปี
ใช่ค่ะ
นะคะ ติดตามแต่ไม่ได้ทำเกษตร
ไม่ได้ทำเลย เพราะว่าตอนนั้น
ทำอะไรอยู่คะ
มันยังไม่
ก่อน
เป็นผู้รับเหมามั่งทำงานบริษัทบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ได้ทำแต่สนใจ
ไม่ได้ทำ สนใจ
คือชอบเกษตร
ชอบชอบด้านเกษตรค่ะ
ชอบด้านเกษตรนะคะ แล้วก็มาคิดทำข้าวโพดเนี่ยคิดยังไงคะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ที่เนาะพอพอมาได้ที่ปลูกบ้าน แล้วก็พอดีก็มาขอเช่าที่เขาต่อก็เลยได้มาทำข้าวโพดเนี่ยค่ะ
ได้มาทำที่นี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วประสบการณ์มีไหมถามก่อน
ไม่มีเลย
ไม่มี
<laughs> พี่ไม่เคยทำข้าวโพดมาเลยครั้งแรกค่ะ
ไม่เคยทำ ครั้งแรกด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็แฟนพี่กบก็คนที่นี่
ใช่ค่ะ คนเพชรบูรณ์เนี่ย
คนเพชรบูรณ์นะคะ
ค่ะ
จริงๆพี่กบนี่เป็นสาวสาวเมืองกรุงนะคะ ต้องบอกเลยแล้วก็อายุไม่บอกแล้วกันแต่พี่กบเนี่ยสวยมาก พี่กบคิดมาปลูกข้าวโพดเนี่ย พี่พี่กบนึกยังไงคะลองเล่าให้ฟัง
ใจมันอยากทำอยู่แล้ว พี่ติดตามนุชฟอร์ไลฟ์มาตั้งนาน แต่ได้มาปลูกเพราะว่า เออ ได้มาอยู่ที่นี่ได้ที่ก็เลยมาปลูก
อืม
แล้วก็อยากทดลองด้วยว่านุชฟอร์ไลฟ์นี่ดีจริงไหม
<laughs> คืออยากทดลองค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ก็มาปลูกเลย
มาปลูกเลย มือใหม่ด้วย
โดยไม่ มือใหม่ด้วย
ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย พี่ไม่ได้ศึกษาเลยเลย
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่ามาถามพันธุ์เขาว่าเขาใช้พันธุ์อะไรบ้างแล้วก็ปลูกตามเขาเลย
ปลูกตามเขา
ใช่
ปลูกตามพันธุ์ที่ชาวบ้านเขาปลูก
ใช่
แล้วมันเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วพันธุ์ที่ปลูกนี่พันธุ์อะไรคะ
เออมันจะมีพันเจ็ดเก้ากับเก้าห้าเก้าหก
หลายพันธุ์ผสมกัน
ใช่ค่ะ
ในนี้
ใช่
ก็ลองตามเขาแล้วเริ่มต้นพี่ทำยังไงคะที่นี่
ค่ะ เริ่มต้นเลยเนี่ย ก็ไถพรวนก่อน
ค่ะ
ไถพรวน พอไถพรวนเสร็จก็หยอดข้าวโพด
อืม
แล้วก็รอฝน
ค่ะ
รอฝนพอต้นเริ่มขึ้นปุ๊บก็ลงนุชฟอร์ไลฟ์เลยสูตรหนึ่ง
จัดเลยแต่ตอนแรกเนี่ยพี่บอกว่าตรงนี้เนี่ยเอ่อเขา
ไม่ได้
อืมยังไงคะ
เขาทำมาได้กันน้อยมากได้กันสามเกียนทั้งที่ที่ตรงนี้ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าๆไร่อะ แต่ก็ได้ข้าวโพดแค่สามเกียน
อดีตที่เขาทำกันมา
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ไม่กลัวเหรอมันได้แค่นั้น
กลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันตอนแรกยังไม่ได้ฉีดนูตเลยนะเหลือง
อืม เหลือง
ใช่แต่พอเริ่มฉีดนูต เท่านั้นแหละ เขียวแล้วก็ต้นก็ใหญ่เลยอะ
ต้นใหญ่เลยเหลือ
ใช่
พี่เขาติดตามเรามานานนะคะแต่เพิ่งได้ลองเหมือนกับว่าอัดอั้นใช่ไหมไม่ได้ใช้สักที
มันเหมือนมันอัดอั้น
การปลูกข้าวโพดเนี่ยดินเนี่ยสำคัญน้ำนี่สำคัญนะคะ
ใช่ใช่
ปุ๋ยนี่ก็สำคัญนะคะแล้วปุ๋ยทางดินเนี่ยพี่ก็ต้องใช้ถูกไหม
ใช้แต่ว่าจริงๆพี่ตอนแรกพี่กะว่าจะไม่ใช้ปุ๋ยเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนหลังพี่ค่อยๆลดปริมาณลง
ค่ะ
จากที่เขาเขาใช้เนี่ยเคยใส่สามรอบ
ค่ะ
แต่พี่ก็ลดลงเหลือสองรอบ
สองรอบ
เลยหรือรอบหนึ่งพี่ก็จะใส่ปริมาณที่น้อยลง
ครึ่งครึ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่พี่จะประหยัดปุ๋ยปุ๋ยเม็ด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าอันนี้คือการประหยัดต้นทุนเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราประหยัดปุ๋ยเม็ดได้แล้วโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตรงพื้นที่นี้เนี่ย
ค่ะ
พี่ใช้ปุ๋ยไปกี่ลูก
พื้นที่โนนนี้ใช้ไปแปดลูกค่ะ
แปดลูก แปดลูกกับยี่สิบไร่เนี่ยนะโอ้โหประหยัดปกติเขาใช้ไร่ละลูกนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่กบดูแลยังไงคะ
ก็
เริ่มต้นแต่แรกอ่ะ
อาแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะก็ไถที่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไถที่ก็ ลงก็หยอดข้าวโพด พอข้าวโพดขึ้นได้ประมาณสักคืบคืบกว่าๆเนี่ย
อืม
พี่ก็เริ่มฉีดเลย
เริ่มฉีดเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ฉีดนุชหนึ่ง
ฉีดสูตรหนึ่งกับเนี่ยค่ะเคล่า
กับนุชแปดเนี่ยนะคะยังจำเคียร่าอยู่เลยไหมติดตามจริงๆ
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> ค่ะสองอย่างนี้แล้วอัตราส่วนการใช้ล่ะ
ก็จริงๆห้าซีซีแต่ของพี่มันใช้เกินนะ
ค่ะ พี่พี่ใช้
<laughs> พี่ใช้ร่วมสิบซีซีอ่ะ
ร่วมสิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฉีดเลย
ฉีดเลย
ฉีดตอนเล็กๆเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะประมาณคืบคืบกว่าๆหน่อย
อืมแล้วพอหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็มาใส่ปุ๋ยที่หลัง
ค่ะ
ค่ะ
มาใส่ปุ๋ยนี่ต้นขนาดไหนละ
ต้นประมาณเท่าเอว
เท่าเอวละ
ค่ะ
แล้วใส่ปุ๋ยสูตรอะไรคะ
เออจะมีสูตรที่ว่าปุ๋ยที่ก็ใช้กันเบสิกทั่วไปเลย
ค่ะ เบสิกทั่วไปส่วนใหญ่ก็สูตรเสมอเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ค่ะนี่คือการดูแลแล้วก็ข้าวโพดเป็นแบบนี้ ที่เห็น
ดีใจมากเลย
<laughs> ถูกใจไหมคะแล้วฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
ถูกใจ ฉีดไปสองครั้งค่ะ
ฉีดไปสองครั้งครั้งต่อไปนี่ใช้ยังไงคะ
ก็ใช้สูตรสองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สูตรสองแล้วก็ ตัวนูตแปด
มีแปด
ค่ะ
ฉีดไปสองครั้ง
ฉีดไปสองครั้งค่ะ
ดูแลง่ายมากเลยเนาะข้าวโพดฝักใหญ่มากแล้วจะเก็บเมื่อไหร่คะเนี่ย
น่าจะประมาณกลางเดือนหน้าค่ะ
กลางเดือนหน้าแต่ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี่นะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้เก็บนะคะ แต่ว่าลมมันแรงใช่ไหม
ลมแรงมากช่วงนี้ค่ะ
ลมแรงค่ะมีมีหักลงมาไม่กี่ต้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้เลยแกะดูเม็ดดูค่ะ ดู
เม็ดสวยมากเลยถึงถึงนี่เลย
ถึงนี่เลยไม่มีฟันหลอเลยค่ะ
ถึงยอดเลย ใช่ค่ะ เม็ดเต็ม
อันนี้ที่เราเก็บมาจากที่ที่ร่วงนะคะ พี่กบคะแล้ว ในฐานะที่พี่กบไม่เคยทำเกษตรมาก่อนเนี่ย ความรู้สึกกับอาชีพเกษตรกรเนี่ยพี่กบรู้สึกยังไงคะ
ตอนแรกพี่ก็คิดว่ายากเนาะ <laughs> พอได้ลงมือทำก็โอเคเลยยิ่งมีตัวช่วยด้วยนะ
ค่ะ
พี่ก็ ภูมิใจจริงๆ
ภูมิใจ
<laughs> ค่ะ
ภูมิภูมิใจเพราะว่าตรงนี้พี่กบคุยกับเราหลายรอบมากนะคะ บอกว่าไปพื้นที่ตรงนี้เขาไม่ทำ เพราะทำแล้วมันไม่ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ พอมาเห็นผลผลิตแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ก็ภูมิใจ
ค่ะภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก
ค่ะ <laughs> ภูมิใจกับการที่ได้ใช้ด้วยแล้วก็รอคอยเพราะว่าสิบกว่าปีที่พี่ติดตามนุชฟอร์ไลฟ์มา
ค่ะ ค่ะ
แต่ ไม่เคยได้ใช้เลยเพิ่งจะใช้ครั้งแรกพอใช้ครั้งแรกก็
อืม
โอเคเลยประทับใจ
ประทับ ประทับใจเลย พี่กบตอนแรกที่ปลูกเนี่ยเออมีปัญหาไหมแรก
แรกๆมี ก่อนที่พี่จะใช้นูตนะนะมันมันมันแรง
โอ้
หนึ่งมันแรงแล้วก็เหลืองอีกต่างหาก
อืม
ใครผ่านมาก็หัวเราะ คิดว่าแบบเออเราไม่ได้แล้วหรืออะไรเงี้ย นะนะพี่ก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอกปล่อยให้เขาหัวเราะไป <laughs> แต่พี่ก็ลงนูตเลย
อืม ใช้นุชเลย
ใช่
พอหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นก็เป็นอย่างที่เห็น
เป็นอย่างที่เห็น <laughs> ปุ๋ยยาเราก็ใช้น้อยกว่าเขา
ค่ะ ใช้น้อย
เพราะปก
ใช้แค่แปดลูกเอง
ติแปดลูก
ใช่ค่ะ
ยี่สิบไร่ตรงนี้เนาะแปดลูก
ใช่ค่ะ
ถ้าห้าสิบไร่ทั้งหมดนี่ซื้อปุ๋ยไปกี่ลูก
พี่หมดค่าปุ๋ยพี่ไม่ได้รวมเลยนะ เบ็ดเสร็จน่ะ แต่ว่าใช้ทุนน้อยที่สุดนะ
ค่ะ
ที่ใช้
เอ่อพื้นที่นี้ใช้ทุนไปเท่าไหร่คะทั้งหมดห้าสิบกว่าไร่
ห้าสิบกว่าไร่พี่ใช้ไปแสนกว่าแล้ว
ตอนนี้ แสนกว่าอ๋อ
ใช่
เนี่ยค่ะ นี่คือการลงทุน เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตกันในอนาคตเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้มาคุยนะคะ กับพี่กบนะคะ หรือพี่นิพานะคะ ที่เป็นเกษตรกรมือใหม่ แต่ผลผลิตไม่ใหม่เลยค่ะ ผลผลิตเก่งมากนะคะ ที่มองเห็นนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่เขาประทับใจนะคะ ในอาชีพเกษตรกรนะคะ แล้วก็อยากจะมีแนวคิดดีๆ ถ้าใครอยากจะติดต่อสอบถามพูดคุยเนี่ย พี่กบมีเบอร์ไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ ขอเบอร์หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดห้าห้าสี่ห้าสองเจ็ดห้าหกค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดห้าห้าสี่ห้าสองเจ็ดห้าหกค่ะ
ปรึกษาได้ตลอด
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ทางทีมงานนุชฟอร์ไลฟ์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่กบนะคะ มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารของนุชฟอร์ไลฟ์นะคะ